คัมภีร์มหายาน ลังกาวตารสูตร บทที่ 1 ว่าด้วยราวณะอาราธนาธรรม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งมวล นี้คือลังกาวตารสูตร ที่ท่านบันทึกไว้แล้วด้วยความรอบคอบ เป็นพระสูตรที่พระผู้เป็นธรรมสามี ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยความเป็นอนัตตาของสรรพสิ่งไว้ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณปราสาทแห่งลังกา ซึ่งประดิษฐานอยู่ณยอดของภูเขามลยะ กลางมหาสมุทร ประดับด้วยดอกไม้ ซึ่งเกิดจากรัตนะหลากหลาย พระผู้มีพระภาคนั้น แวดล้อมด้วยพระหมู่ภิกษุ และพระโพธิสัตว์จำนวนมาก ผู้มาจากพุทธเกษตรต่างๆ พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลาย มีพระโพธิสัตว์มหามติเป็นประธาน เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิทุกอย่าง เป็นผู้มีวสี10 มีพลญาณ10 และอภิญญา6 ทั้งหมดได้รับอภิเษกจากพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้งหมดเข้าใจความหมายของโลกวัตถุอย่างดีว่า เป็นการแสดงตัวออกมาแห่งจิตของตน พระโพธิสัตว์เหล่านั้น รู้วิธีที่จะทำรงไว้ซึ่งรูปต่างๆ พระธรรมและพระวินัยบัญญัติ ตามสมควรแก่ความประสงค์และลักษณะนิสัยของสัตว์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์เหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยดี ทั่วถึงในธรรมห้า สภาวะสาม วิญญาณแปด และอนัตตาสองประการ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงแสดงธรรมอยู่ในปราสาทของพญานาค เสด็จออกมาหลังจาก7 วันล่วงไปแล้ว หมู่แห่งนาคกัญญาจำนวนนับไม่ถ้วน รวมทั้งท้าวสักกะ และพรหมต่างแสดงความเคารพ พระพุทธองค์ประทับอยู่บนภูเขามลยะ ทรงแลดูเกาะลังกา ทรงแย้มและตรัสว่า พระตถาคตเจ้าทั้งหลายในอดีต ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ยิ่งแล้ว ทรงยกสัจธรรมนี้ขึ้นเป็นหัวข้อเทศนาของพระองค์ณปราสาทลังกา บนยอดเขามลยะ สัจธรรมนี้เป็นสิ่งที่พึงรู้แจ้งได้ด้วยอริยปัญญา ที่อยู่ภายในตนเอง อัจฉติกญาณ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือตรรกปรัชญาของเจ้าลัทธิ และอยู่เหนือสภาวะ ที่พระสาวกพุทธะ และพระปัจเจกพุทธะจะรู้แจ้งได้ ณ การบัดนี้ เราจะแสดงเทศนาว่าด้วยสัจธรรมนั้นเช่นกัน เพื่อประโยชน์แก่ราวณะ ผู้เป็นเจ้าแห่งรากษสทั้งหลาย ราวณะผู้เป็นเจ้าแห่งรากษสทั้งหลาย ได้ยินเสียง ของพระตถาคต ด้วยอานุภาพอภิญญาของพระตถาคต แท้ที่จริงแล้ว พระผู้มีพระภาคซึ่งแวดล้อมและติดตามด้วยหมู่นาคกัญญา รวมทั้งท้าวสักกะและพรหม เสด็จออกจากปราสาทของพญานาค ทรงแลดูคลื่นมหาสมุทร และทรงพิจารณาดูความกระวนกระวายใจ ของเหล่าสัตว์ผู้มาร่วมประชุมกัน พระพุทธองค์ทรงคิดถึงมหาสมุทร คืออาลยวิญญาณ ซึ่งเป็นที่ที่วิญญาณทั้งหลายก่อเกิด ที่เหมือนกับคลื่นถูกทำให้กระเพื่อมโดยกระแสลม คืออารมณ์ภายนอก ขณะที่พระพุทธองค์ประทับยืนอยู่ณที่นั้น ราวณะเห็นพระพุทธองค์ทรงเพ่งพินิจอยู่อย่างนั้น จึงเปล่งอุทานด้วยความยินดีและกล่าวว่า เราจะไปกราบทูลพระผู้มีพระภาค ให้เสด็จมายังเกาะลังกา ตลอดราตรีอันยาวนานนี้ พระพุทธองค์พึงบำเพ็ญประโยชน์กุศลกรรม และให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยินดีได้ เพราะเหตุนั้น ราวณะผู้เป็นเจ้าแห่งรากษสทั้งหลาย พร้อมด้วยบริวาร จึงนั่งบนรถม้าบุพชาติอันเป็นทิพย์ มาถึงที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ครั้นมาถึงแล้วจึงลงมาจากรถ เดินประทักษิณรอบพระผู้มีพระภาคเจ้าสามรอบ ทั้งหมดบรรเลงดนตรีถวายพระผู้มีพระภาค ตีด้วยไม้มรกตแขวนน้ำเต้าไว้ณสวนข้างหนึ่ง ซึ่งฝังด้วยไพฑูรย์ชนิดดีที่สุด พันด้วยชิ้นแห่งผ้าประมาณราคาไม่ได้ สีขาวเหลืองเหมือนปริยังคุ รากสดเหล่านั้นขับกล่อมด้วยเพลงหลากชนิด เช่น สหัสยะ ริสภะ คันธาระ ไทวตะ นิสาละ มัธยมะ และไกสิกะ ซึ่งได้รับการเรียบเรียงเสียงประสานโดยครามะ มูรชนะ เป็นต้น เสียงขับกล่อมประสานด้วยเสียงขลุ่ย บรรเลงด้วยท่วงทำนองฉันทลักษณ์ดังนี้ 1. ธรรมรัตนะ ซึ่งมีสภาวะแห่งจิตเป็นหลัก ไม่มีอัตภาวะ ในราตมยะ อยู่เหนือกระบวนการให้เหตุผลทั้งหมด ปราศจากความไม่บริสุทธิ์ ธรรมรัตนะนี้หมายถึงญาณ ความรู้ ที่บรรลุได้ด้วยอัตตาแท้ของตน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอทรงแสดงมรรคาที่จะนำและสืบทอไปสู่สัจธรรมแท้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด 2. พระสุคตเจ้าผู้เป็นร่างแห่งคุณธรรมอันบริสุทธิ์ เป็นที่ปรากฏนิรมานกายและนิรมิตกาย ผู้ทรงมีสัจธรรมที่ทรงรู้แจ้งด้วยอัตตาแท้ของพระองค์ ขอพระพุทธองค์เสด็จมาเยี่ยมเกาะลังกา ข้าแต่พระมุนี บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว 3. เกาะลังกานี้เป็นที่ประทับอยู่ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต และสืบทอดต่อมาโดยบุตรของพระองค์ที่มีรูปร่างต่างๆมากมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอทรงแสดงสัจธรรมสูงสุดแก่ข้าพระองค์ และพวกรากสดที่มีรูปร่างต่างๆ จะได้ร่วมสดับสัจธรรมด้วย ลำดับนั้น ราวณะผู้เป็นเจ้าแห่งลังกา ยึดเอาโตตกะฉัน ขับกล่อมด้วยประพันธคาถาดังนี้ว่า 4. เมื่อเวลาล่วงไป7 วัน พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากมหาสมุทรซึ่งเป็นที่อยู่ของมกร กล่าวคือปราสาทของเจ้าสมุทร บัดนี้ประทับอยู่บนฝั่ง 5. ขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จลุกขึ้น ราวณะติดตามด้วยพวกนางอัปสร ยักษ์จำนวนมาก สารณะ และบัณฑิต 6. ทั้งหมดพากันเหาะไปที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ราวณะลงจากรถ กราบถวายบังคมพระตถาคตด้วยความเคารพ ถวายสักการะ ถวายรายงานตัวดังนี้ 7. ข้าพระองค์ผู้มาที่นี้มีชื่อว่าราวณะ เป็นกษัตริย์ของพวกรากษส มี10 เศียร ทศกัณฐ์ ขอพระผู้มีพระภาคทรงโปรดอนุเคราะห์ข้าพระองค์พร้อมกับชาวเกาะลังกาด้วยเถิด 8. ในเมืองนี้ที่แท้จริงแล้ว สภาวะภายในแห่งวิญญาณ อันพระพุทธเจ้าในอดีตทรงรู้แจ้งแล้ว ปรากฏอยู่บนยอดภูเขานี้ ซึ่งเรียงรายไปด้วยรัตนชาติ 9. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้แวดล้อมด้วยพระชินบุตร ทรงโปรดแสดงสัจธรรมอันบริสุทธิ์บนยอดภูเขานี้ ซึ่งประดับด้วยรัตนชาติ ณ การบัดนี้ ข้าพระองค์พร้อมด้วยชาวเกาะลังกา ประสงค์ที่จะสดับ 10. ลังกาวตารสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตทรงสรรเสริญ ย่อมเปิดเผยให้เห็นสภาวะภายในสุดแห่งจิตวิญญาณ ที่พระพุทธองค์ทั้งหลายทรงรู้แจ้งแล้ว ซึ่งไม่ปรากฏในหลักคำสอนใดๆ 11. ข้าพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต ผู้แวดล้อมด้วยเหล่าพระชินบุตร สาธยายพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัส สูตรนี้ด้วยเช่นกัน 12. ในอนาคตการอันจะมาถึง จะมีพระพุทธเจ้าและพุทธบุตรจำนวนมาก ผู้รู้สึกสงสารพวกยักษ์ พระผู้เป็นนายกจะทรงแสดงหลักธรรมอันสำคัญนี้บนยอดภูเขาที่ประดับด้วยรัตนชาติ 13. เมืองลังกาอันสง่างามเช่นนี้ ประดับด้วยรัตนชาตินานาชนิด แวดล้อมด้วยยอดภูเขา สภาพแวดล้อมอันสดใสสวยงาม ปกคลุมด้วยเพชรพลอย 14. ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เหล่านี้คือพวกยักษ์ ผู้ปราศจากโลภะ เพ่งพิจารณาสัจธรรมที่รู้แจ้งด้วยอัตตาแท้แห่งตน และผู้กระทำสักการะต่อพระพุทธเจ้าในอดีต ยักษ์เหล่านี้ศรัทธาคำสอนของมหายาน และตั้งใจที่จะสั่งสอนกันและกัน 15. มีพวกยักษ์หนุ่มทั้งหญิงชาย ปรารถนาที่จะรู้เรื่องมหายาน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ผู้เป็นบรมครู โปรดเสด็จมาเกาะลังกา ประทับบนยอดภูเขามลยะ 16 พวกรากษสมีกุมภกันเป็นหัวหน้า ผู้อาศัยอยู่เมืองนี้ ด้วยเหตุที่ศรัทธาต่อมหายานี ปรารถนาที่จะฟังโพธิญาณอันลึกซึ้งที่สุดนี้ 17 พวกรากษสเหล่านั้นถวายสักการะแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตด้วยอุตสาหะ และแม้ในปัจจุบันก็ถวายเช่นเดียวกัน เพื่อประโยชน์แก่ยักษ์เหล่านั้น ขอพระผู้มีพระภาคเสด็จมาเกาะลังกาพร้อมด้วยเหล่าพุทธบุตร 18 ข้าแต่ พระโพธิสัตว์ มหาสติ ขอได้โปรดรับคฤหาสน์ของข้าพเจ้า หมู่แห่งนางอัปสรสร้อยทองคำหลากชนิด และสวนอโศกอันน่ารื่นรม 19 ข้าพระองค์ขอถวายตัวรับใช้พระพุทธเจ้าทั้งหลายและพุทธบุตร ไม่มีอะไรที่ข้าพระองค์ไม่ได้มอบถวาย ข้าแต่พระมหามุนี ขอได้โปรดกรุณาข้าพระองค์ด้วยเถิด 20 เมื่อได้สดับราวณะกล่าวอย่างนั้น พระจอมไตรโลกจึงตรัสว่า พญารากษส ภูเขาที่ประกอบด้วยรัตนชาตินี้ พระผู้เป็นนายทั้งหลายในอดีตได้เสด็จมาเยี่ยมแล้ว 21 และเพราะสงสารท่านนั่นเอง พระพุทธเจ้าเหล่านั้นจึงทรงแสดงสัจธรรม ทรงเปิดเผยจิตแท้ของพระองค์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอนาคตก็จะทรงประกาศสัจธรรมนี้บนยอดภูเขาอันประดับด้วยรัตนชาตินี้ 22 สัจธรรมอันลึกซึ้งที่สุดนี้ เป็นที่สถิตของเหล่าโยคีผู้อยู่ในที่ใกล้สัจธรรม พญารากษสท่านได้รับกรุณาของพระตถาคตทั้งหลายและของเราแล้ว 23 พระผู้มีพระภาค ครั้นทรงรับคำอาราธนาของพญารากษสแล้ว ทรงนิ่งเงียบไม่ขยับเขยื้อน ประทับบนรถที่ราวณะจัดถวาย 24 ดังนั้น ราวณะและสัตว์อื่นๆ บัณฑิตผู้เป็นชินบุตร แวดล้อมด้วยเหล่านางอัปสร ต่างขับร้องและฟ้อนรำ เดินทางถึงพระนครแล้ว 25 เมื่อเสด็จถึงพระนครอันน่ารื่นรมแล้ว พระพุทธเจ้าทรงรับบูชาสักการะอีกครั้งหนึ่ง พระองค์เป็นผู้อันหมู่นางอัปสร รวมทั้งราวณะและยักษ์สีบูชาสักการะแล้ว 26 ข่ายแห่งรัตนะที่พวกยักษ์หนุ่มทั้งชายหญิงน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้า สร้อยคอที่ประดับอย่างสง่างามด้วยรัตนะ ที่ราวณะคล้องไว้ที่พระศอของพระพุทธเจ้า และที่คอของเหล่าพระชินบุตร 27 พระพุทธเจ้าทั้งหลาย รวมทั้งเหล่าพระชินบุตรและบัณฑิตทั้งหลาย รับสักการะแล้วแสดงสัจธรรม ซึ่งเป็นสภาวะแห่งจิตที่รู้แจ้งด้วยอัตตาแท้ 28 เพราะยอมรับว่าพระโพธิสัตว์มหามติเป็นผู้กล่าววาจาดีที่สุด ราวณะและหมู่แห่งยักษ์ จึงให้เกียรติยกย่องพระโพธิสัตว์มหามติ และวิงวอนดังนี้ 29 ขอท่านเป็นผู้กราบทูลพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสภาวะแห่งจิตที่รู้แจ้งได้ด้วยอัตตาแท้ของพระองค์ ซึ่งบรรดาเราทั้งหลาย รวมทั้งยักษ์และพุทธบุตรในที่นี้ประสงค์ที่จะฟัง ข้าพเจ้ารวมทั้งยักษ์ เหล่าพุทธบุตรและบัณฑิตทั้งหลายจึงขอร้องท่าน 30 ท่านผู้มีวาจาสละสลวยที่สุด ผู้มีความเพียรมากที่สุดในบรรดาเหล่าโยคี ข้าพเจ้าขอวิงวอนด้วยศรัทธา ท่านผู้ทรงศักยภาพ ขอท่านกราบทูลถามพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับหลักธรรม 31 สัจธรรมคือจิตแท้ บริสุทธิ์ และมีจุดสูงสุดอยู่ที่ภูมิแห่งพุทธภาวะ ย่อมเป็นอิสระแห่งความคิดปรุงแต่งผิดพลาด มิจฉาวิกลปะ ของเจ้าลัทธิ และพระปัจเจกพุทธะ 32 ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงเนรมิตภูเขาทั้งหลาย ที่ประดับด้วยรัตนชาติและวัตถุอื่นๆที่ประดับด้วยรัตนะมีจำนวนนับไม่ถ้วน 33 บนยอดภูเขาแต่ละลูก พระพุทธเจ้าปรากฏพระองค์อยู่ และราวณะก็ปรากฏยืนอยู่ในที่นั้น 34 ดังนั้นที่ประชุม สภา ทั้งหมดจึงปรากฏบนยอดภูเขาแต่ละลูก และประเทศทั้งหมดปรากฏอยู่ที่นั่น ในแต่ละประเทศมีพระนายกประทับอยู่ 35 ในที่นี่เช่นเดียวกัน มีพญารากษสและชาวเกาะลังกา และเกาะลังกาได้รับการเนรมิตโดยพระพุทธเจ้า ผู้ประกาศสัจธรรมหนึ่งเดียว 36 สิ่งอื่นๆก็มีเช่นเดียวกัน กล่าวคือ ต้นอโศกพร้อมด้วยกิ่งใบที่เปล่งรัศมี และบนยอดภูเขาแต่ละลูก พระโพธิสัตว์มหามติดำเนินการกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าอยู่ 37 พระผู้ทรงแสดงธรรมว่าด้วยเรื่องสัจธรรม อันนำไปสู่การรู้แจ้งภายในสุด เพื่อประโยชน์แก่เหล่ายักษ์ พระองค์ทรงแสดงสูตรสมบูรณ์ที่สุดบนยอดภูเขา ด้วยพระสุรเสียงไพเราะ ด้วยวิธีหลายร้อยพันประการ 38 หลังจากนี้ พระบรมครูและเหล่าพระพุทธบุตรได้อันตรธานไปในอากาศ ปล่อยให้ราวณยักษ์ยืนอยู่ในคฤหาสน์ของตน 39 ราวณะคิดว่า ข้อนี้เป็นอย่างไร ข้อนี้หมายถึงอะไร และใครได้สดับเรื่องนี้ อะไรปรากฏให้เห็น และใครเห็น พระนครอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหน 40 เมืองเหล่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้ทรงเปล่งพระรัศมีรัตนะ พระสุคตเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเช่นนั้นมันเป็นความฝันหรือ หรือเป็นภาพมายา หรือเป็นปราสาทที่พวกคันธันเนรมิตขึ้นมา 41 หรือมันเป็นธุลีในดวงตา หรือเป็นมฤคหนุ่ม หรือเป็นบุตรของหญิงหมัน หรือเป็นควันของเปลวไฟที่หมุนเป็นวงกลมที่ข้าพเจ้าเห็นอยู่ในที่นี้ 42 ลำดับนั้น ราวณะใคร่ครวญว่า นี้คือลักษณะ ธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่ประจำสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นจิตวิสัย คนที่มีอวิชชาย่อมไม่เข้าใจ เนื่องจากคนที่มีอวิชชาเหล่านั้นเป็นผู้สับสน เพราะจินตนาการอันมีรูปแบบต่างๆ 43 ไม่มีผู้เห็นและสิ่งที่ถูกเห็น ไม่มีผู้พูดและสิ่งที่ถูกพูด รูปแบบของพระพุทธเจ้าและการประยุกต์ใช้ธรรมของพระองค์ ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากการกำหนดแบ่งแยก 44 เหล่าชนผู้มองเห็นสิ่งทั้งหลายเหมือนอย่างที่เคยมองมาก่อน ย่อมมองไม่เห็นพระพุทธเจ้า แม้เมื่อการกำหนดแบ่งแยกยังไม่เกิดขึ้น เขาก็ย่อมมองไม่เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ย่อมปรากฏในที่ที่โลกไม่หมุน ลำดับนั้นเอง ราวณะผู้เจ้าแห่งเกาะลังกา ตื่นจากภวังค์ รู้สึกสับสนในใจของตน และรู้แจ้งว่า โลกไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากจิตของตนเอง ราวณะมั่นคงอยู่ในความไม่คิดปรุงแต่ง ถูกกระตุ้นเตือนโดยกุศลกรรมในอดีตของตน มีความรู้ความเข้าใจคัมภีร์ทั้งหมด สามารถมองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นอีกต่อไป อสัทธะ มองเห็นสิ่งทั้งหลายอย่างแจ่มแจ้ง ด้วยพุทธิปรัชญาของตน มีความเห็นแจ้ง ปราศจากการใช้เหตุผลอ้อมค้อม ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นอีกต่างๆอันยอดเยี่ยม เชี่ยวชาญในอุบายวิธีทุกอย่าง มีความรู้บุคลิกลักษณะทุกขั้นตอน ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวมา ราวณะจึงมองดูบุคลิกลักษณะอย่างเฉลียวฉลาด รื่นเริงใจ พิจารณาสภาวะแห่งจิต มนัส มโนวิญญาณ มีทิฏฐิที่ทำให้สามารถทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากกระแสแห่งโลกทั้งสาม มีความรู้ในอันที่จะลบล้างข้อโต้แย้งของเจ้าลัทธิเกี่ยวกับหลักเหตุผล เข้าใจแจ่มแจ้งซึ่งตถาคตคัน อันเป็นภูมิแห่งพุทธภาวะ เป็นอัตตาแท้ สถิตอยู่ในพุทธญาณ ทันใดนั้น ปรากฏเสียงจากสวงสวรรค์ว่า ตถาคตคันนี้เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน ดีละ ดีละ ราวณะผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา ดีละ ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา โยคีต้องฝึกฝนอบรมตนเหมือนอย่างที่ท่านทำ ตถาคตทั้งหลายและสรรพสิ่ง โยคี ต้องมองเห็นเหมือนอย่างที่ท่านมองเห็น ถ้ามองเห็นในลักษณะอื่น ย่อมกลายเป็นอุเฉททิฏฐิ สรรพสิ่งย่อมเข้าใจได้ด้วยอุตรจิต มนัส และวิญญาณ เหมือนอย่างที่ท่านเข้าใจ ท่านควรมองดูด้านใน ไม่ควรยึดตัวอักษร และไม่ควรมองสิ่งทั้งหลายอย่างผิวเผิน ท่านไม่ควรตกอยู่ในสมาบัติ แนวคิด ประสบการณ์ ทิฏฐิ และสมาธิของพระสาวก พระปัจเจกพุทธะ และเจ้าลัทธิทั้งหลาย ท่านไม่ควรติดใจในคำสนทนาปราศัยเล็กๆน้อยๆ ท่านไม่ควรให้ความสำคัญเรื่องอัตตสาระ ไม่ควรคิดเรื่องพอกพูนกิเลส เช่น ความเป็นนักปกครอง และไม่ควรยึดมั่นเรื่องฌาน เช่นฌานหกเป็นต้น ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา การลบล้างหลักการที่ผู้อื่นยกขึ้นมากล่าวไว้ การย่ำยีมิจฉาทิฏฐิให้แหลกละเอียด การรักษาตัวอย่างเหมาะสมให้ห่างจากสักกายทิฏฐิ การทำให้ภายในแห่งจิตหมุนกลับอย่างเหมาะสมโดยอาศัยญาณพิเศษ นี้คือโพธิญาณของมหาโยคีทั้งหลาย พุทธบุตรทั้งหลายผู้ดำเนินไปในวิถีแห่งมหายาน ย่อมเป็นดังที่กล่าวมานั้น เพื่อก้าวสู่ภูมิแห่งสัมโพธิญาณเหมือนอย่างที่พระตถาคตทั้งหลายบรรลุ ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา เมื่อประพฤติด้วยอาการดังกล่าวมานี้ ท่านจะย่อมบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้น ตามมรรคาที่ท่านบรรลุมาแล้ว โดยการฝึกฝนตนเองให้ดีในสมาธิและสมาบัติ ไม่ดำเนินตามสภาวะที่พระสาวก พระปัจเจกพุทธะ และเจ้าลัทธิทั้งหลายรู้แจ้งและบรรลุมาแล้ว อันเป็นสมาธิและสมาบัติที่เกิดจากจินตนาการของเหล่าชน ผู้ฝึกฝนตนเองตามแนวทางของเจ้าลัทธิผู้ไร้เดียงสา เจ้าลัทธิเหล่านั้น ยึดมั่นรูปแบบเฉพาะตนของโลกที่สร้างสรรค์ขึ้นมาโดยความคิดเห็นแก่ตัวของเขาเอง พวกเขายืนยัน ความมีอยู่ สิ่งต่างๆ เช่น ธาตุ คุณสมบัติ สสาร ยึดมั่นทิฏฐิที่เกิดขึ้นจากอวิชชา มีความสับสนเพราะยึดมั่นในเรื่องการเกิดซึ่งมีแต่ความว่าง ยึดมั่นการปรุงแต่งว่าเป็นจริง ตกอยู่ในวิถีแห่งการคิดปรุงแต่งเป็นสอง ระหว่างคุณสมบัติกับสิ่งที่มีคุณสมบัติ ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา ม่านคืออวิชชา อวิชชาวรณะ ย่อมถูกทำลายโดยการปฏิบัติตามวินัยแห่งมหายาน บุคคลย่อมหมุนกลับจากคลื่นจำนวนมากของวิญญาณ และไม่ตกไปสู่อำนาจและวิธีปฏิบัติของเจ้าลัทธิ ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา วิธีปฏิบัติของเจ้าลัทธิ ย่อมเริ่มต้นจากอัตวาทุปาทาน ข้อปฏิบัติอันน่ารังเกียจของพวกเรา ย่อมเกิดขึ้นจากความยึดมั่นทัศนะที่แบ่งแยกเป็นสองเกี่ยวกับสภาวะของวิญญาณ ดีละ ผู้เป็นเจ้าแห่งเกาะลังกา ขอจงพิจารณาความหมายของข้อความดังกล่าวมานี้ เหมือนอย่างที่ท่านได้ทำมาแล้ว เมื่อครั้งได้พบพระตถาคต เพราะแท้ที่จริงแล้ว นี้แหละคือการเห็นของพระตถาคต